สวัสดีครับ พบกับนรินทร์เจ้าชายบัวขาวครับผม วันนี้เรามาดูเด็กหญิงอึ่งนะผม เด็กหญิงอึ่ง โอ้โห สปาโคลน เฮ้ย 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 สบายใจเลย พี่ปีดเล่นขี้ตมสบายใจเลยหญิง ดูคนข้างหลัง ไม่ดูคนข้างหลัง ผมอยากเล่นด้วยพี่ปีด ให้ผมเล่นด้วยได้ไหมพี่ปีด ผมเล่นด้วยหน่อยได้ไหม ผมอยากเล่นด้วย โอ้ย ขี้ตม ไอ้นี่ นี่ นี่ ไอ้นี่ เออ หญิง อ๋อ เฮ้ย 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 เออ เออ พี่ปีดให้เล่นขี้โคลนเลย พี่ปีดบอก เออ เฮ้ย พี่ว่าผมเล่นนำแน่ ให้ผมเล่นนำแน่ ผมอยากเล่น เรายิงไหมครับ เออ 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 เอาเลย เต็มที่ลูก เอา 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 เออ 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 เฮ้ย เฮ้ย ดูพี่บัว ดูพี่บัว ให้แม่ดูพี่บัว พี่ปีดอะ ผมไปเล่นนำแน่พี่ปีด พี่ปีด ผมไปเล่นด้วยหน่อยพี่ปีด ผมอยากเล่นด้วย ผมอยากเล่นกับน้องนาโน เออ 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 หญิง หญิงลูกพ่อ หญิง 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 ไม่เอา แม่ แม่ ดูลูกสาวแม่ แม่ แม่ เออ ขี้ดินเต็มข่อยแล้วพี่น้อง เออ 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 โอ้ย แม่ โน โน ไม่เอาลูก ไม่เอา เล่นดีๆ ลูก เล่นดีๆ พี่ปีด บอกพี่ปีด ผมเล่นด้วยพี่ปีด ผมอยากเล่นด้วย เออ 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 สบายใจแล้ววันนี้สบายใจมากเลย เออ พี่เดี๋ยวเอาสายยางมาฉีดน้ำให้น้องนาโนนะครับ เออ นอนสบายใจเฉิมเลย เออ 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 เฮ้ย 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 มาแล้ว น้ำแล้ว ไม่รู้ ได้น้ำ ได้น้ำแล้ว พี่เอาน้ำมาให้เล่นแล้ว พี่ นี่เลย ล่อ ล่อ ล่อให้เขามา น้ำให้ตัวเองเล่น เฮ้ย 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 เบิ่ง เบิ่ง เฮ้ย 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 อย่า อึ่งนี่อึ่ง เออ เออ ไถ รถไถ รถไถ เออ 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 ม่วนกุ๊บผู้เดียว เฮ้ย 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 น้ำอยู่ในน้ำ นี่ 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 เล่นโซ่ เล่นโซ่ เล่นโซ่แล้วพี่น้อง มันสิมื่นใส่ตอม่อนะลูกเอ้ย ยิง โอ้ ตีตอม่อ โอ้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเขาเล่นเบิ่ง เฮ้ย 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 ไอ้ โอ้ย เฮ้ย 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 เอิง ไอ้เอิง สปาคนนะ สปาคน เฮ้ย พี่บัวบอก เอาผมมาเล่นนำแหน่ เอาผมมาเล่นนำแหน่ ผมอยากเล่น ผมอยากเล่น เอาผมมาเล่นนำแหน่ เอาผมมาเล่นนำแหน่ เอ้ย เฮ้ย พี่บัวเล่นไหมพี่บัว พี่บัวเล่นกับหนูไหมพี่บัว ไปถอนยา เอ้ย ถอนยาแล้ว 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 สิไปเอายางรถบ่ สิไปเอายางรถ เอ้ย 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 ฮอดบ่ ฮอดบ่ เอ้ย ฮอด ฮอดนะ ความสามารถพิเศษ ความสามารถพิเศษยิง เอ้ย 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 ได้เสย ได้เสย งานเข้าแล้ว พี่ปีดบอกงานเข้าแล้ว งานนี้ งานเข้าแล้ว เออ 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 เล่นไป เอา เฮ็ดไป เอา เฮ็ดไป เอา เออ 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 อยากแล้วแม่ เอ้ย ถอนไถ รถไถหญ้า อู้ หัวข่อยมีแต่ขี้ดินเลย เอา กินพร้อมเล่นไปพร้อม เอา ไป ไป ขาหลัง เฮ้ย อึ๊บ จ้า เสร็จแล้ว งานงอกแล้วรอบนี้ พี่ปีดบอก เอ้ย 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 <laughs> พอแล้ว เอ้ย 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 หอดเสย โอ้ย เอา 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 โอ้ย ดี เอ้ย เอ้ย ถีบออกกันยัง เอา อยากได้ อยากได้ อยากเล่น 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 อยากเล่นยางรถ แต่เล่นไม่ได้ ไม่ถึง เออ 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 ไปว่าแล้ว เฮ้ย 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 ยางรถหนูอยู่ไหน ไอ้ มา มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวจะนอนลง ฮึบ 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 เฮ้ย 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 มือ โอ้ย มือ เออ เอามือยาว เอ้ย เอ้ย ดึงมาแล้ว ดึงมาแล้ว เออ เสร็จแล้วงานนี้ เสร็จแล้วงานนี้ได้แล้ว งานนี้ได้แล้ว เออ มื่นกับมื่น เออ เอา เออ เออ เฮ้ย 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 อะไร เอา เอา ถ่ายอย่างนี้ เอา โอ้ มื่น มื่น ได้ลงมาแล้ว เออ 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 เฮ้ย เฮ้ย มาเล่นตรงนี้ลูก มาเล่นตรงขี้ตมเร็วๆ เร็ว อึ้ง โอเคนะผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้นะครับ สวัสดีครับ